ก็มาดู100 เมตรกันนะครับ
สองคน
ของเราลู่ที่ 5 กับลู่ที่ 6 เนี่ยครับ 700 กับ
มาเลเซียหนึ่ง
701 ครับ
ตึกใจจริงๆนะครับ100 เมตรนี่
ก็ เราคาด หวังว่าน้องบิวเนี่ยจะเข้าที่ 1 แล้วก็อีกคนก็จะเข้าที่ 2 แล้วก็คาดหวังว่าจะทำลายสถิติ อย่างแรกต้องเข้าที่ 1 ก่อนแล้วครับ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะครับของวิ่งไทย ภูริพลออกสตาร์ทแล้วครับ
ไปไปไปตั้งลำได้แล้ว จะแซงได้ไหมตั้งลำได้แล้วแซงไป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  โอ้อีกคนเราได้เหรียญทองแดงบอกไม่รู้อีกคนอ่ะ เขาอีกคนของเราอ่ะมันเอาหัวเข้ามันต้องเอาหน้าอกแตะนะครับเพราะว่าเวลาคิดเขาคิดที่หน้าอกแตะ
ตอนนี้ก็
แต่เราอ่ะได้ที่ 1 เรียบร้อยแล้วครับน้องบิวแต่ไม่รู้ทำลายสถิติไหม
ผ่านไป80 เมตรเนี่ยยัง
แต่ว่าในจังหวะที่ออกตัวช้าไปหน่อยครับกว่าจะตั้งลำได้แล้วแซงตอนท้ายนี่แซงแค่ 5 เมตรสุดท้ายเองครับ
ครับ
10 เมตรสุดท้ายนี่เอง เดี๋ยวลองดูภาพสโลว์นะครับ
เหรียญทองเนี่ยเป็นของทีมชาติไทยแน่ เหรียญเงินครับสำหรับ จะ เข้าเส้นชัยเป็นที่สองหรือเปล่านะเพราะว่าใกล้เคียง
เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูภาพช้ากันนะว่า
โป
ที่2กับที่3มันไอ้ที่3น่ะเราจะได้เป็นที่3หรือที่2ครับเพราะเบียดกันเข้ามาคนอื่นก็เบียดเข้ามาได้ครับเดี๋ยวมันต้องถ่ายรูปดู
ดูครับ
ดูกัน ดูนะครับ ออกตัวเราออกตัวช้ากว่าเขาครับนี่ออกตัวเร็วๆอ่ะ
ลูกที่สองครับนักวิ่งจากฟิลิปปินส์ครับตั้งหลักได้เวียดนามเองก็สปรินต์ขึ้นมาครับแต่ว่า
นี่ครับดูตอนที่2ที่3เนี่ย
ช่วง หลังจากผ่าน 80 เมตรไปฮะ
ดูจังหวะเนี่ยครับ
เหรียญครับดูแล้วน่าจะติดครับ
2 หรือ 3เท่านั้นเลยครับ เพราะว่าวิ่งตี
เขาเอาอกนะครับไม่ได้เอาหัวครับมันต้องแอนอกเข้า
เตรียมออกสตาร์ทพร้อมกันแต่ว่าทำไมของเรา ภูริพลนี่
ดูซิ
ต้องกลั้นใจดีครับแล้วมาเร่งครับเร่งในช่วง 30 เมตรสุดท้ายเนี่ย
20-30 เมตรสุดท้ายเหรอ
ของ เวียดนาม
ถ้าไปแข่งระดับโลกถ้าตั้งลำได้เร็วกว่านี้ก็จะเจ๋งอะถ้าวิ่งต่ำ10นี่ไประดับโอลิมปิกได้เลยครับ 10.00 ก็เจ๋งแล้วครับ
ตอนนี้ ใส่เต็มๆครับภูริพล
ตอนนี้ก็คือได้เหรียญทองไปเรียบร้อยแล้ว
ด้วยนะครับ
ยืดหน่อย 10.44 ก็เท่ครับ
ก็ไม่เป็นไร
น่าจะเร็วกว่ากิฟฟี่จอยเนอร์เขาบอกไม่รู้
ให้แฟนกีฬาชาว
นักวิ่งอเมริกันที่เป็นผู้หญิงนะครับแต่ตอนนี้เธอตายไปละ
ที่3เหรียญทองครับลง3ประเภทได้ แล้ว
แกฟิตหนักเกินไปแล้วจนแบบหัวใจวายตายอ่ะ
ถือว่าทำได้นะครับก็ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับ
โอเค
ตัวเองและก็
เดี๋ยวเอาลง YouTube เล่นดีกว่าปะ
คนไทยกีฬาไทยได้สำเร็จนะครับ
ดีใจกับน้องครับ
จากการ
เย่
วิ่ง 200 เมตรชาย
ได้เหรียญทองแล้วเท่เท่
ได้เหรียญทองแล้วก็ทำลายสถิติซีเกมได้ด้วย
โอ้โหหน่วยก้านดีมากเลย อายุ16เฮ้ยเรามีลูกสาวนี่หว่า
ซีเกมส์ที่เมียนมาที่เนปาลนะครับ
<laughs> บาย